สวัสดีค่ะน้องๆนิสิตนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยทักษิณทุกคนค่ะดิฉันชื่อนางสาวสุริยาเพราะค่ะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงสะนะคะเป็นรองผู้อำนวยการที่ดูแลทางด้านบริหารทั่วไปค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะคะที่ได้มาพบกับน้องๆซึ่งก็เป็น รุ่นน้องนะคะถือได้ว่าเป็นรุ่นน้องเพราะว่าพี่ก็ เรียนจบ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะที่วิทยาเขตสงขลาค่ะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ใช้ชื่อว่า มสวค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นน้องๆรุ่นทักษิณแล้วก็ถือว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันวันนี้ก็จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ น้องๆในเรื่องของการบริหารงานทั่วไปค่ะ ที่โรงเรียนเวียงสะนั้นเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษค่ะมีนักเรียนอยู่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนมีบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนดังนั้นการบริหารงานในด้านของงานสนับสนุนนะคะ อำนวยความสะดวกในด้านอาคารสถานที่ก็เป็นงานหลักของ ของทางกลุ่มงานนะคะโดยงานหลักๆของกลุ่มงานบริหารทั่วไปนั้นมีด้วยกัน ยี่สิบสอง งานหลักนะคะซึ่ง จะประกอบไปด้วย งานอาคารสถานที่นะคะงานบริหารสำนักงาน งานยานพาหนะงานคุ้มครองผู้บริโภคงานส่งเสริมสุขภาพงานบ้านพักครูค่ะงานประชาสัมพันธ์งานสารสนเทศโรงเรียนนะคะงานคณะกรรมการสถานศึกษางานสัมพันธ์ชุมชนค่ะงานเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร งานธุรการโรงเรียนงานด้านรักษาความปลอดภัยงานนักการภารโรงงานสหกรณ์โรงเรียน งานสวัสดิการและสาธารณูปโภคค่ะ โดยหลักๆของหน้าที่ของพี่รองนะคะก็คือเป็นที่ปรึกษาของผู้อำนวยการค่ะ รักษาการแทนผู้อำนวยการ คนที่สองในขณะที่ผู้อำนวยการไม่อยู่โรงเรียนนะคะ มีการจัดทำนโยบายและแผนมีการนิเทศกำกับติดตามดูแลประเมินผลนะคะและก็แก้ปัญหาในในฝ่าย มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารของฝ่าย มีการประสานงานให้ความช่วยเหลือในทีมนะคะ มีการบริหารงานในส่วนที่เกี่ยวข้องให้บรรลุเป้าหมายแล้วก็จุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนะคะนอกจากนี้ก็จะได้ปฏิบัติงานในหน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วนะคะงานบริหารทั่วไปเป็นงานสนับสนุนเราจะทำงานที่เอื้อประโยชน์ต่อ ผลประโยชน์ของนักเรียนคุณภาพของผู้เรียนและที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของผู้เรียนค่ะโดยเราจะมีอาคารสถานที่ที่เป็นอาคารหลักนะคะอยู่ห้าอาคารเป็นอาคารเรียนมีอาคารประกอบนะคะมีห้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้อง สมุดนะคะโรงอาหาร งานประชาสัมพันธ์ซึ่ง ช่วยให้งานหลักของเราเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะ ปัญหาที่พบหลักๆของกลุ่มงานบริหารทั่วไปก็คือการบริหารคนค่ะ เนื่องด้วยมีบุคลากรที่มากนะคะมี นักเรียนที่มากดังนั้นในการบริหารงานนั้นเราจะต้องดูแลบุคคลทุกฝ่าย การบริหารงานบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเจ้าหน้าที่ พี่ๆนักการนะคะนักภารโรงยามต่างๆเนี่ยเราได้รับความสะดวกสบายจากจากพวกเขาเนี่ยเยอะนะคะดังนั้น ในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดก็จะมีบุคลากรของเราเนี่ยนะคะ เป็นผู้เสี่ยงสูงเป็นผู้ติดเชื้อนะคะดังนั้นก็จะ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในการทำงานนะคะโดยปกติแล้วช่วงนี้เราก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไลน์
อ่าเดี๋ยวพี่ถอยให้ก่อน
คุณครู ก็จะสอนแบบออนไลน์แต่ถึงกระนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยให้ก่อนนะคะ
พนักงานเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเราทุกคนก็ยังต้องทำงานออนไซต์ยังจะต้อง มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารต่างๆให้พร้อมใช้อยู่สม่ำเสมอทั้งนี้เนื่องด้วยว่าโรงเรียนเราได้มีการบริการให้กับสาธารณะดังนั้นก็จะต้องเตรียม สถานที่เพื่อใช้ในโอกาสต่างๆเพื่อบริการชุมชนด้วย ดังนั้น เจ้าหน้าที่พนักงานของเราก็จะไม่ว่างเลยในแต่ละวันนะคะก็จะมีการ บริหารจัดการว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีปฏิทินงานว่าวันนี้ตอนเช้าเขาทำเขตตอนบ่ายเขามีงานที่ต้องทำรับผิดชอบร่วมกันนะคะจนถึงตอนเย็น ดังนั้นงานในทีมฝ่ายนี้ก็จะต้องเป็นงานที่ ต้องใช้พละกำลังในการทำงานนะคะแล้วก็ ใช้จิตวิทยาในการทำงานและที่สำคัญต้องมีจิตสาธารณะในการช่วยเหลือทุกคนนะคะบริการ ทุกคนบริการคุณครูบริการนักเรียนบริการบุคลากรในโรงเรียนดังนั้นก็จะต้องเป็นบุคคลที่มี อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ